คอมเมนต์เยอรมันต่างชาติ แฟนดอร์ทมุนด์หลังโดนทีมจากไทยถล่ม สี่ ประตูต่อศูนย์ น่าภูมิใจนะครับ ชื่อนักเตะไทยของ บีจีปทุมยูไนเต็ด โผล่ในโซเชียลของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ระหว่างเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ควันหลงจากศึกฟุตบอลกระชับมิตร ดอร์ทมุนด์พบ บีจีปทุมยูไนเต็ด ณ บีจีสเตเดียม ซึ่ง บีจี นะครับ เอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอดทีมจากเยอรมัน ดีกรีรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ไปอย่างขาดลอยเลยนะครับ สี่ต่อศูนย์ ทางนี้ครับ เมื่อไปเช็คในโลกโซเชียลก็เจอเรื่องที่น่าภูมิใจ เมื่อสโมสรดอร์ทมุนด์โพสต์รายงานสดผลการแข่งขัน โดยมีชื่อของนักเตะไทยอย่างเจริญศักดิ์วงกรที่ยิงสองประตู และธีรศิลป์แดงดาที่โหม่งไปหนึ่งประตูอยู่ในนั้นด้วย เรียกได้ว่าการอุ่นเครื่องกับดอร์ทมุนด์ครั้งนี้นะครับ ทำให้โลกฟุตบอลได้รู้จักชื่อของนักเตะไทยมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เอาละ เราลองมาฟังคอมเมนต์ชาวเยอรมันและชาวต่างชาติ แฟนดอร์ทมุนด์กันครับ ว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับผลการแข่งขันครั้งนี้ แพ้ สี่ต่อศูนย์ ต่อทีมอันดับ สี่ ในไทยลีก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ฉันจะปิดบัญชีไว้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ และหวังว่าเมื่อฉันกลับมาคงจะลืมเรื่องทั้งหมดนี้ไปแล้ว ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า การเดินทางก็คุ้มค่าอีกครั้ง แน่นอนว่าเราสามารถเอาชนะใจแฟนบอลชาวไทยได้มากมาย ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวต่อไปอีกว่า ทิ้งทริปที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ไป อย่าไปทิ้งภาพลักษณ์ของดอร์ทมุนด์ไว้แบบนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า เราแพ้ทีมชาติไทย สี่ต่อศูนย์ ความอัปยศอดสูอย่างแน่นอน และมันไม่สำคัญสำหรับฉันว่า จะเป็นเกมกระชับมิตรหรือไม่ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า นี่เป็นผลการแข่งขันที่แย่ที่สุดสำหรับทีมบุนเดสลีกาเยอรมันในเอเชียหรือไม่ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเจริญศักดิ์คนนี้เก่งนะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเกลียดที่จะพูดแบบนี้ แต่ฉันคิดว่าเราจะตกชั้น คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าบางทีฟุตบอลสโมสรไทยอาจจะไม่แย่อย่างที่คิดเสมอไป ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าไม่เคยมีโค้ชคนไหนเตรียมตัวแย่ขนาดนี้มาก่อน คอมเมนต์ต่อไปครับ ใจเย็นๆนะ ทีม บี จี นี่เป็นทีมที่ดีมากเลยแหละ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า เอาตรงๆนะ เสื้อแข่งขันสีน้ำเงินขาว ฉันไม่กล้าพูดเลย พวกเขาเล่นดีกว่าทีมของเรา ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าเรากำลังพูดถึงประเทศไทย ที่ร้อนชื้น สามสิบ องศา เป็นแมตช์ทดสอบจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ มันน่าอายจริงๆ นั่นมันไม่ดีสำหรับเรา การตลาดระหว่างประเทศ ซึ่งท่านต่อมานะครับกล่าวว่า ไม่ว่าจะใช้ชุดไหนเล่นก็ตาม ไม่ควรนำมาเป็นข้ออ้างกับการแพ้ สี่ต่อศูนย์ ครั้งนี้ เพราะเยาวชนดอร์ทมุนด์บวกตัวหลักบางคน มีประสบการณ์มากพอแล้ว แต่กลับแพ้เกมแบบนี้ อย่างน้อยก็ควรรักษาภาพลักษณ์ของทีมกันสักหน่อย ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ไม่ค่อยเห็นอะไร น่าเขินอายขนาดนี้ แมตช์กระชับมิตร แต่คุณตามหลังสกอร์ต่อทีมชาติไทย รับไม่ได้เลยกับทีมระดับกลางๆจากไทย และท่านนี้ครับมากล่าวว่า ทดสอบแมตช์หรือไม่ แต่เป็นแนวคิดที่น่าละอาย ที่ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้เลย ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ลองนึกภาพการได้ไปทัวร์เอเชีย เพื่อโปรโมทสโมสร และพ่ายแพ้อย่างหนักกับทีมที่มีมูลค่าระดับลีกสามของเยอรมันสิ และท่านนี้ครับมากล่าวว่า แม้ว่าจะเป็นเพียงแมตช์ทดสอบที่มีผู้เล่นเยาวชนจำนวนมาก แต่การถูกยิงเละแบบนั้นน่าละอายมาก ต่อไปครับ คุณจะไม่พิชิตตลาดเอเชีย ด้วยภาพลักษณ์ที่น่าอับอายเช่นนี้อย่างแน่นอน ยังมีอะไรอีกมากมาย ที่ต้องกลัวว่าจะสร้างความเสียหายให้กับภาพลักษณ์ของบุนเดสลีกา ซึ่งท่านต่อมานะครับมาคอมเมนต์ว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ผมชอบผลงานของบีจีปทุมยูไนเต็ดมาก ฉันดีใจที่คุณชนะคำทักทายอันอบอุ่นจากประเทศเยอรมนี คอมเมนต์ต่อไปครับ มันน่าอาย ทดสอบเกมหรือยังไง ในฐานะทีมบรูเซียดอร์ทมุนด์คุณต้องชนะเกมกระชับมิตรกับทีมจากกรุงเทพสิ คอมเมนต์ต่อไปครับ โอเค มันเป็นเพียงการทดสอบทีมกับผู้เล่นชั้นนำ สองสาม คน และเป็นเพียงทัวร์โปรโมท แต่เดี๋ยวก่อน เอาจริงๆนะ เราอยากแข่งขันกับนักเตะที่เก่งที่สุด แล้วไปถล่มไทย ซึ่งมันคงไม่เกิดขึ้นที่นี่ในบาเยิร์นมิวนิก ผมมองว่านูริจะจัดบทลงโทษการซ้อม นักเตะ นั่นมันน่าอายสำหรับทีมเรา คอมเมนต์ต่อไปครับ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณบินหลายพันกิโล มันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณฝึกกันที่บ้าน คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าในครึ่งหลัง บีจีปทุม ใช้ตัวสำรองและนักเตะเยาวชน และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า บางทีทัวร์นี้อาจทำให้แฟนดอร์ทมุนด์บางส่วนซื้อเสื้อ บีจีปทุมยูไนเต็ด ครับนี่เป็นคอมเมนต์ชาวต่างชาติแล้วก็แฟนดอร์ทมุนด์แฟนเยอรมันนะครับ ที่ได้มาคอมเมนต์นะครับ ต่อผลการแข่งขันดังกล่าวนะครับ เพื่อนๆนะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ